โอเคนะครับก็สวัสดีกัน <laughs> สวัสดีกันด้วยโอเคนะครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมา สุ่มนะครับสุ่มในกิจกรรมสองร้อย subscriber นั่นเองโอเค วันนี้นะครับผมก็ได้รวบรวมชื่อไว้แล้วนะ อืม นะครับนะครับ ได้รวบรวมชื่อไว้แล้วนะครับ ไม่มีชื่อใครไม่ต้องเสียใจนะครับผมตอนนี้ก็อยู่เออ โอเค มาสุ่มกันเลยอันนี้คือมั่วแล้วนะ มั่วมั่วมั่ว คนนี้อ่ะตื่นตื่นตื่นอันนี้นะครับ คนแรกที่จะได้ อ๋อสุ่มห้าคนใช่ปะล่ะ อันนี้นะครับ เออผมจะมีตัวขัดขวางอยู่หนึ่งตัวนะครับเป็นบอทหนึ่งตัวก็คือ ชื่อว่า GARTO นั่นเอง โอเค เรามาดูเลยนะครับว่าได้ใคร นะครับใบแรก ไปกูเนี่ยชื่อยาวชิบเป่งเลย เอ้ย เอ้ย ก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม คนนี้นะครับ E J M T P V P J M T C H นะครับผม ได้ก็รายงานเตือนกันด้วยนะครับผม คนที่สองนะครับผม ใครวะ ต้นอ๋อ ต้นต้นต้น ต้นห้า เก้าแปดนะครับ รายงานตัวได้ครับผม คนที่สองนะครับผม เกมมิ่งทีวีมาแล้วครับผม นะครับผมคนต่อไป เอ จี เอ็ม Gaming ที วี นะครับผมรายงานตัวด้วยนะครับผมส่งสกิน มานะครับผมคนละสามคน นะครับ อ่ะสองคน โอ้ยมองไม่เห็นว่ะ ไม่ อะไรวะ คำหนึ่งนะครับผม ยึบ ใครเนี่ย ซูมซูม R R R E Max Gamer นะครับผมรายงานตัวด้วยนะครับผม เม้นใต้คลิปนี้นะครับส่ง ไอ ดี ไลน์มาเลย ใครไม่มี ไอ ดี ไลน์ก็ เส้นทางนี้ คนสุดท้ายนะครับผม อืม อ่าคนนี้นะครับที่เขาเคยสั่ง skin ผมนะครับพี่แกนะครับ เจ๊เจ๊เฮ้ยเดี๋ยวมันจะ นะครับผมซิงอิง เลเซอร์ อะไรก็ไม่รู้นะครับผม รายงานตัวนะครับผมมันในรีไลน์ไว้นะครับผม เฮ้ยไม่ต้องเม้นหรอกครับมีแล้วครับคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าได้ได้ได้แล้วได้แล้วขอบคุณครับผมครับอะไรก็ เม้นเม้นมาเถอะครับ อ้วน โอเคนี่ครับก็ สำหรับวันนี้ครับก็สวัสดีครับ น้องผมเองนะครับผม